สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะครับผมแหมเพิ่งตื่นกันเลยทีเดียวบอกเลยปากขี้ตากันยับนะครับจบไปแล้วครับกับงาน Apple ที่เปิดตัวเมื่อคืนครับนั่นคือชื่องานว่า Far Out นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมแทบจะ cry out แล้วนะครับผมสนใจที่สุดเลยก็คือเรื่องของ iPhone นั่นแหละซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูช่องเราอยู่เนี่ยก็คงจะสนใจเรื่องของ iPhone เป็นหลักเนาะส่วนเรื่องของ Apple Watch กับ AirPods Pro สองเนี่ยเป็นเสริมและกันสำหรับคนที่เป็นแฟนๆ Accessory หรือว่า Ecosystem ของเขาเนี่ยก็สามารถไปติดตามข่าวได้นะครับหลายๆสื่อก็บอกไว้หมดแล้วเนาะพวก Apple Watch ตัวใหม่ Apple Watch Ultra เป็นดีไซน์ใหม่ราคาสูงขึ้นนะแล้วก็มี AirPods Pro สอง แต่ว่าไฮไลท์ของงานจริงๆเนี่ยจุดเด่นที่ผมสนใจที่สุดก็คือเรื่องของ iPhone สิบสี่ Series นั่นเองแน่นอนครับประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบผมว่ารอบนี้เหมือนเขาให้ความสำคัญกับไทยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแบบประเทศอื่นเขาแบน Apple อย่างบราซิลล่าสุดคือแบรนด์ไม่ให้ขายเพราะว่ามีคดีเรื่องของเอาเปรียบผู้บริโภคไม่แถมหัวชาร์จอะไรก็ว่าไปหรือว่าในแถบยุโรปที่ต้องสู้คดีในเรื่องพอร์ต Lightning Charge ที่แบบไม่ยอมเปลี่ยนเป็น Type C ก็ขายไม่ได้อาจจะต้องเปลี่ยน tier มาเป็นที่บ้านเราเป็น tier หนึ่งเพราะว่าบ้านเราอ่ะ iPhone ขายดีอันดับต้นๆเลยจะบอกว่าบ้านเราเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีก็จริงนะแต่ว่าทำไมก็ไม่รู้ครับทุกคนถึงให้มูลค่าแล้วก็ให้ความสำคัญกับ Apple หรือว่า iPhone มากๆถึงแม้ว่าจะมีราคาที่สูงแต่ว่าทุกคนก็ยอมที่จะลำบากตากตำเก็บเงินทำงานเพื่อมาซื้อมันน่ะเออใช้ได้เป็นปีต่อปีปีนึงขาดทุนปีละหมื่นกว่าบาทก็เป็นการลงทุนที่ดีแล้วก็ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ตลอดแต่ว่าข่าวร้ายสำหรับปีนี้ก็คือด้วยค่าเงินที่สูงขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย iPhone ครับมันก็เปิดตัวราคาไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้วนะก็คือถ้าคิดเป็นดอลลาร์เนี่ยพอๆกันเพียงแต่ว่าค่าเงินไทยเรามันอ่อนตัวลงกว่าปีที่แล้วเยอะแล้วบวกกับภาษีบวกอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเลยทำให้ iPhone ในปีนี้แทบจะทุกรุ่นเลยนะปรับขึ้นรุ่นละ สามพัน บาทและหลายคนมองว่าไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่หมายถึงว่าอ่ะฉันก็มีกำลังซื้ออยู่ดีบางคนก็มองว่าเฮ้ยมันสูงขึ้นนะตั้ง สามพัน บาทเอาไปซื้อเคสดีๆได้ตัวหนึ่งเอาไปซื้อฟิล์มดีๆเอาไปซื้อหัวชาร์จมันเอาไปทำอะไรได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับส่วนต่าง สามพัน เพื่อนๆทุกคนที่ดูงานเปิดตัว Apple แล้วก็ดูตอนเช้างานสรุปต่างๆนานาเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างกับตัว iPhone สิบสี่ Series คุณว้าวกันไหมคุณคิดว่าคุณจะซื้อไหมหรือว่าคุณจะถอยไปซื้อ iPhone สิบสาม Series แทนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะสำหรับ tier แรกที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือตัว iPhone สิบสี่ Series เนี่ยเขาจะเปิดให้จองวันที่ เก้า หนึ่งทุ่มเริ่มวางจำหน่ายเนี่ยวันที่ สิบหก กันยาก็คือกลางเดือนส่วนรุ่นที่จำหน่ายเดือนหน้าจริงๆเนี่ยจะเป็นตัว สิบสี่ Plus แต่ว่ารุ่นอื่นๆก็จะวางจำหน่ายเริ่ม สิบหก กันยายนหมดเลยถือว่าดีนะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเหมือนเขาเริ่มที่จะใส่ใจผู้บริโภคบ้านเรามากขึ้นนะว่าแบบเฮ้ยแฟนๆ iPhone บ้านเราเยอะคิดว่ายอดจองน่าจะถล่มทลายวันที่ไปรับเครื่องวันแรกคงจะแบบโอ้โหคนน่าจะแน่นกันน่าดูเลยอย่างกับไปต่อแถวรับวัคซีนอย่างนั้นเลยนะครับแหมผมเนี่ยจะพูดราคาเริ่มต้นแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากซื้อในแต่ละรุ่นแต่ไม่ได้อยากได้ความจุเยอะแต่ละรุ่นเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ตัว iPhone สิบสี่ เลยครับ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ถ้าเทียบกับ iPhone สิบสาม ปีที่แล้ว ปีที่แล้วมันจะอยู่ที่ราคาประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทก็ว่าไป แต่ว่าปีนี้ครับจะขึ้นมาอีก สามพัน กลายเป็น สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวนี้ซื้อ iPhone ขั้นต่ำคือราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วก็ลองคิดดูละกัน ส่วน iPhone 14 Plus ที่มาใหม่เลยนะครับ เพราะว่าปีนี้เขาตัดมินิออกกลายเป็นเอา Plus มาคั่นแทน ก็มีหน้าจอที่ใหญ่เนาะ หกจุดเจ็ด นิ้วเท่ากับตัว Pro Max เลย แต่ว่าเป็นตัวรุ่นซีรีส์ทั่วไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แพงขึ้นไปกว่าตัว สิบสี่ ธรรมดาเนี่ย ส่วนต่างประมาณ ห้าพัน บาทอะผมว่าเยอะไปไหมอะจริงๆ ขยับขึ้นมาสัก สามพัน มันก็ยังพอน่าลุ้นพอแบบทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย น่าซื้อตัวพัดเหมือนเขาต้องการแบ่งชัดเจนนะว่าแบบถ้าคนงบไม่ถึงก็จัดตัวธรรมดา ถ้าคนงบถึงก็จัดตัว plus แต่ว่าทีเนี้ยคุณลองคิดดูว่า เฮ้ยเอาราคาเนี้ยถ้าเกิดย้อนกลับไปซื้อรุ่นก่อนล่ะ อย่างเช่น iPhone สิบสาม Pro iPhone สิบสาม Pro Max แน่นอนครับ ด้วยที่เขาเปิดตัว iPhone 14 แล้วเนี่ย มันจะมีผลทันทีเลยว่า iPhone สิบสาม Pro Pro Max เขาจะเลิกผลิต เพราะว่าเขาจะมีตัวใหม่เข้ามาทับลายแทน ทีเนี้ยมันก็จะมีเครื่องค้างสต็อกตามโอเปอเรเตอร์ต่างๆนานาที่ยังทำโปรโมชั่นที่ยังเคลียร์สต็อกอยู่ ตรงเนี้ยเป็นโอกาสอันดีที่ถ้าคุณไม่ได้สนใจนวัตกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ iPhone 14 เขาเปิดตัวมาเนี่ย คุณสามารถที่จะเอางบที่จะซื้อ iPhone 14 หรือ 14 Plus ไปจัดตัว iPhone สิบสาม Pro หรือ สิบสาม Pro Max ได้ ในราคาที่อาจจะสูงกว่านิดนึง หรือในราคาที่ใกล้ๆกัน คุณจะได้ทั้งจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์คุณจะได้กล้อง สาม ตัว คุณจะได้ติ่งที่เหมือนเดิมเหมือนตัว iPhone 14 แต่ว่าคุณจะได้สเปคที่สูงกว่าในชิปที่เหมือนกันด้วยนะ ก็ลองคิดดูว่าความคุ้มค่าไปจัดตัวรุ่นก่อน ถ้าเทียบกับรุ่นใหม่ที่ไม่ใช่ตัว Pro อ่ะ อันไหนคุ้มกว่า อ่า ก็ลองคิดดู เพราะว่ารุ่นใหม่ตัว สิบสี่ กับ สิบสี่ Plus ที่เขาให้มา มันก็จะมีเพิ่มในเรื่องของ เอส โอ เอส via Satellite ก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าเราหลงอยู่ในป่าหรืออะไร มันสามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส ส่งแบบขอความช่วยเหลือผ่านดาวเทียม แล้วก็ตัวตรวจจับเวลาเรารถคว่ำหรืออะไรมันจะส่งสัญญาณหรือส่งข้อความหรือส่งแจ้งไปที่เบอร์กู้ภัยอะไรให้โดยตรงเลยอ่ะ เออ คล้ายๆกับ Apple Watch ที่ว่าเวลาล้มแล้วจะสามารถที่จะโทรแจ้งข้อความไปได้ว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เราเกิดอุบัติเหตุนู่นนั่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยก็มีมาให้เหมือนกัน ห้าจี พัฒนาขึ้น โดยรวมมันประมาณนี้ถ้าเป็น iPhone 14 กับ 14 Plus นะ ส่วนตัวผมนะ ถ้าผมเป็นคนที่ไม่ได้แบบซีเรียสตรงนั้นอะเรื่องของ เอส โอ เอส Where Satellite หรือว่าแบบพวกป้องกันอุบัติเหตุ ความรถชนอะไรเงี้ย ผมมองว่า iPhone สิบสาม Pro หรือ สิบสาม Pro Max เนี่ยสเปคดีกว่าตัวนี้พอสมควร เพราะว่าชิปก็เป็นชิปตัวเดียวกัน ขนาดหน้าจอก็เท่ากัน แถมตัว Pro เนี่ยยังได้วัสดุเป็นสแตนเลสได้เลนส์กล้องเป็น สาม ตัว และยังได้ refresh rate หน้าจอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถ้ามองในมุมแบบนี้ผมก็มองว่าเฮ้ยตัว iPhone สิบสาม Pro Max นี่คุ้มค่ามากนะ ยิ่งถ้ารุ่นนี้ซีรีส์เนี้ยปีนี้ iPhone ราคาขึ้นเนี่ยโอ้โห มันเลยทำให้ iPhone รุ่นก่อนเนี่ยราคาคุ้มเข้าไปอีก แล้วแน่นอนครับ ถ้าเกิดมือหนึ่งค้างสต็อกมันหมดเนาะตลาดมือสองก็ยังมีแล้วก็ราคาถูกมากๆเลย ลดลงไปเยอะพอสมควร ต่อไปจะเป็นรุ่น Pro บ้าง อันเนี้ยแหละที่ทำให้ผมแบบ ต้องคิดหนักเหมือนกันเพราะว่าตัว Pro เนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนแบบเห็นได้ชัด ถ้าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะ แน่นอนอย่างแรกที่ผมเห็นเปลี่ยนเลยนะ ก็คือเรื่องของชิป Apple เอ สิบหก แต่ในงานเปิดตัวเขาดันไปเทียบกับ Apple เอ สิบสาม ซึ่งมันต่างกันตั้งกี่เจน Apple เอ สิบสาม มันอยู่ใน iPhone สิบเอ็ด Series ไงแล้วบอกว่า เฮ้ยเนี่ย Apple เอ สิบหก ของเราเนี่ยแรงกว่า Apple เอ สิบสาม ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ้าวแล้วทำไมไม่เทียบกับตัว เอ สิบห้า นั่นหมายความว่ามันแรงกว่าไม่ได้มากขนาดนั้นเออแสดงว่ามันแรงขึ้นกว่าตัว เอ สิบห้า ไม่ได้เยอะ เผลอๆผมว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเอาเงี้ยแต่เขาไม่อยากเอามา present เพราะว่ามันจะดูน้อยมันจะดูเหมือนไม่ได้ขยับอะไรเลยอันนี้ในความคิดของผมนะเขาถึงเอาไปเทียบกับตัว เอ สิบสาม ซึ่งมันเก่ากี่ปีแล้วอะนะมันก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะมันก็เป็นชิปที่ผมมองว่ามันก็แรงที่สุดในโลกอยู่ดีอะตอนนี้นะคือมันแรงแบบแรงไม่รู้จะแรงยังไงแล้วอะเออต่อให้จะไม่ได้แรงกว่าของเดิมมากนักแต่ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นมันก็คือแรงที่สุดอยู่ดีไง เอาราคาของตัว iPhone 14 Pro เริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถ้าตีกลมๆประมาณ สี่หมื่นสองพัน ทีเนี้ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราซื้อ iPhone 14 Pro เนี่ย สี่หมื่นสองพัน ถ้าเราเพิ่มอีกแค่ สามพัน เราได้ สิบสี่ Pro Max เลยนะ ผมอะโหแบบคิดอยู่นานเลยแหละ คือใจผมนะ ถ้าเป็น สิบสี่ ธรรมดากับ สิบสี่ Plus เนี่ย ถ้าผมจะจัดเซตนี้อะผมถอยกลับไปจัดพวก สิบสาม สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max ดีกว่า อันนี้ในความคิดผมนะ refresh rate อะไรมันก็เท่ากันหมด ทุกอย่างมันก็เกือบเกือบเท่ากันหมด แต่พอมาเป็น iPhone 14 Pro iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ย มันกลับไปรุ่นก่อนไม่ได้เพราะว่ามันเปลี่ยนหลายอย่าง ราคาแน่นอนมันก็ต้องสูงตาม rate ของตัว Pro อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย รุ่น สิบสี่ Pro ธรรมดาเนี่ย มัน สี่หมื่นสองพัน เพิ่มอีก สามพัน ครับ เป็น สี่หมื่นห้าพัน คุณได้ สิบสี่ Pro Max ถ้าผมไม่ได้แบบติดขัดอะไรนะ หรือว่าแบบยังไงก็ต้องซื้อใช้ยาวๆอยู่แล้ว หรือว่าจะต้องผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนอยู่แล้วเนี่ย เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงคือ สามพัน จาก Pro ธรรมดาเป็น Pro Max ผมก็โอเคนะ มันจะไม่เหมือนรุ่น สิบสี่ ไป สิบสี่ Plus ไอ้รุ่น สิบสี่ ไป สิบสี่ Plus เนี่ยมันต่าง ห้าพัน อันเนี้ยคิดหนัก แต่พอมันต่างแค่ สี่พัน มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เออว่ะ ขึ้นไป สิบสี่ Pro Max ดีกว่า ได้แบตอึดกว่า จอใหญ่กว่า ใช้ระยะยาวยังไง performance มันก็ดีกว่าในในส่วนนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่บุคคล ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้ชอบ iPhone ที่มันเครื่องใหญ่มือคุณเล็กอยากได้จับถือสบาย iPhone 14 Pro ก็เป็นทางเลือกที่ดี ผมชอบมือถือจอใหญ่ๆไง อย่างที่ใช้อยู่เนี่ยก็จอใหญ่เนี่ย หกจุดแปด นิ้ว iPhone ตัวนี้ก็เป็น หกจุดเจ็ด นิ้วอย่างเงี้ย มันก็ชินแล้วไง ทีเนี้ยนวัตกรรมของ iPhone 14 Pro ที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนเยอะจนทำให้ผมรู้สึกว่าผมกลับไป iPhone สิบสาม Pro Max ไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของไม่มีติ่งหน้าจอละกลายเป็นเป็นขีดแถบด้านบนแทน ตอนแรกผมมองว่า เฮ้ย ถ้ามันมีขีดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ต่างจากติ่งหรอก เพราะมันก็กินพื้นที่เหมือนกัน แต่พอสุดท้ายเขาออกแบบตัว ยู ไอ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น notification ไม่ว่าจะเป็น Siri ไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้า เขาเอามาเล่นกับติ่งได้ค่อนข้างดีแล้วก็เนียบมากๆ ผมไม่รู้ว่าเขาคิดค้นได้ยังไง หรือว่ามันเป็นการแก้สถานการณ์เปลี่ยนจุดด้อยให้เป็นจุดเด่น หรือเขาแถเก่งกันแน่ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเขาจะแถเก่งที่ว่าเขาเก็บติ่งไว้ในขณะที่คนอื่นด่าเรื่องรูที่เจาะที่เป็นแถบยาวอะแต่เขาก็แถโดยการแบบอ่ะกูก็สร้าง ยู ไอ ขึ้นมาเลย ยืดหดได้ให้มันเป็น notification ออกมาให้มันขยายออกมาเป็นแจ้งเตือนการโทรเข้าโทรออกขยายเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้มันกลมกลืนกับตัวรูที่เป็นขีดตรงนี้ทำให้มันมีลูกเล่นทำให้ ยู ไอ จากติ่งที่มันมารบกวนสายตาหน้าจอที่มันดูไม่สวยอะทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของของ ยู ไอ เฉยเลยอะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าในฝั่ง Android เองก็ยังคิดไม่ได้แบบนี้นะเขาก็มีพวกแบบเจาะรูหรืออะไรเงี้ยซึ่งเขาก็คงมองว่ามันก็แค่รูเล็กๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำอะไรแบบนี้ แต่พอ iPhone ทำมันกลับดูดีไง เออ แล้ว ยู ไอ มันมีความ smooth เวลามันขยายออกมา มันหดไปหรือว่ามันมันดูเท่ มันดู seamless มันดูแบบ เฮ้ย มันเป็นอีกระดับหนึ่งอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมเชื่อเลยนะว่าคุณลองดูนะไม่นานหรอกเดี๋ยวฝั่ง Android ก็ต้องทำ ยู ไอ แบบนี้ออกมา ให้โหลดบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกล้อง อันนี้สำคัญ ด้วยที่วิดีโอเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วของ iPhone ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตาม ปีไหนก็ตามเอาไปเทียบกับ Android คือก็ตบตายอยู่ดีอะนะ ตัวนี้ครับกล้องเลนส์หลักเขาเปลี่ยนเป็นเซนเซอร์แบบ สี่สิบแปด ล้านแล้ว ถามว่าผมแบบว้าวขนาดนั้นไหมส่วนตัวผมก็เฉยๆนะ เพราะว่าเอาแค่ สิบสอง ล้านของเขามันก็ถ่ายได้แบบดีมากแล้วนะ เอาจริงๆ ในตัว iPhone สิบสาม Pro Max อะผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับพิกเซลขนาดนั้นไง ผมไปให้ความสำคัญกับขนาดของโมดูลกล้อง หรือว่าไมครอนที่รับแสงเข้ามากกว่า ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ภาพคมชัดหรือมีมิติ พิกเซลมันเป็นแค่ขนาดของไฟล์ สิบสอง ล้านถ้าคุณเอาแค่ถ่ายลงโซเชียลโซเชียลมันเหลืออยู่แล้ว เพราะว่าอย่าง Facebook มันเอาแค่ สอง ล้าน แต่ถ้าคุณถ่ายแล้วต้องการไปอัดขยายไปติดฝาบ้านอะไรเงี้ย สี่สิบแปด ล้านมันก็ดีมันก็ได้เปรียบด้วยที่เป็น cross pixel แบบ binning ก็รับแสงได้ดีขึ้น detail ก็คมชัดมากขึ้นเวลาซูมก็ไม่แตกละแต่ว่ามันจะเป็น สี่สิบแปด ล้านเฉพาะในเลนส์หลักเท่านั้นไงเลนส์ telephoto หรือว่าเลนส์ ultra wide ก็ยังเป็น สิบสอง ล้านเหมือนเดิม ส่วนกล้องหน้าผมว้าวจริงเว้ย อันนี้ผมว้าวจริงๆนะ เพราะว่าตัว iPhone 14 Series ทุกรุ่นมี auto focus ในกล้องหน้าแล้ว อันนี้แจ่มมากครับ เวลาผมใช้ iPhone ถ่ายวิดีโออะถ่าย vlog กินหรืออะไรต่างๆนาเนี่ย มันก็คือสามารถ track ได้ คือยังไม่ได้ลองมาเล่นหรอกนะ แต่ว่ารู้เลยว่าระดับ iPhone ถ้าเขาจะทำเขาต้องทำให้มันดีอะเขาจะไม่ทำให้มันแบบผิดพลาด เพราะว่าถ้าทำไม่ดีมาโดนด่าแน่ๆนะ โดนด่าไม่พอแถมเสียชื่อเขาอีกนะ iPhone เนี่ยออกมาทีหลังเขาต้องทำให้ดีกว่าคนอื่นเขานะ เนี่ยมันเป็นมาตรฐานของ Apple แล้วก็เรื่องของหน้าจอนะมีความสว่างขึ้นเป็น สองพัน nit อันนี้เป็นแบบ peak นะครับ เรียกว่าเป็นใหม่เราเก่าเขาก็ได้ ก็คือตัว Always On Display ซึ่ง Always On Display อ่ะ Android เนี่ยเขาใช้กันมานมนานแล้วนะ ถ้าที่ผมจำความได้คือ Samsung Galaxy เอส เจ็ด กี่ปีแล้วเนี่ย โห นานมากเลยนะ เอส เจ็ด อะตอนนี้อะไร ตอนนี้ ยี่สิบสอง ใช่ไหม เอส ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เอส สิบ เอส เก้า เอส แปด เอส เจ็ด เจ็ด ปีอ่ะเพิ่งจะมี Always On Display มาให้ ซึ่งไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่า Always On Display อ่ะมันไม่ได้ทำยากขนาดนั้น ถ้าจะ port มาใส่ให้ มันควรใส่มาให้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าก็เข้าใจ ด้วยที่เขาใส่มาให้มันต้องมีอะไรแปลกหรือดีกว่า หรืออาจจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของฮาร์ดแวร์ก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของจอเรื่องของอะไรที่เขามองว่าต้องเป็นจอตัวนี้เท่านั้นที่จะประหยัดพลังงาน เวลาเปิด Always On Display แบตจะไม่ไหลอะไรก็ว่าไปอ่าแล้วก็มีตัว Action Mode ก็คือการทำการกันสั่นแบบซอฟต์แวร์นั่นเองก็คือ crop เข้าไปเยอะเลย แล้วก็เวลาวิ่งถ่ายก็จะเหมือนในฝั่ง Android ก็จะแบบกันสั่นดี แต่ว่าผมค่อนข้างจะเชื่อในระบบกันสั่นของ Apple มาก ๆ ตรงที่ว่าเขาคงไม่ทำระบบกันสั่นให้มันแบบให้มันภาพย้วยภาพซ้อนมากอะนะถ้าเทียบที่ผ่านๆมาใน Apple เนี่ยระบบกันสั่นน่าจะเป็นรุ่นที่ดีที่สุดแล้วในบรรดามือถือที่กันสั่นเนียนที่สุดตรงนี้ต้องยอมรับความเสถียรภาพของเขาจริง ๆ นะครับ ถ้าเทียบสเปคนะ iPhone 14 Series ทั้งหมด ถ้าเป็น สิบสี่ สิบสี่ Plus เนี่ยแน่นอนจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของกล้องหลังเนี่ย สิบสอง ล้านเหมือนเดิม แต่ว่าค่า f เขาใหญ่ขึ้นเป็น f หนึ่งจุดห้า แต่เชื่อดิถ่ายกลางวันอะแดดจ้าๆเนี่ยเทียบกับตัวเก่าไม่แตกต่างหรอก ถ้าขนาดเซ็นเซอร์เท่ากันนะนะ มันจะไปต่างกลางคืน ซึ่งผมว่าต่างกลางคืนก็ไม่เยอะ ด้วยที่มีซอฟต์แวร์ Night Mode ที่เป็น auto ของเขายังไงเขาก็ชดเชยแสงมาให้รูรับแสงใหญ่ขึ้นใช่ไหม Night Mode อาจจะเร็วกว่าเดิมแค่วิหนึ่งเพราะว่ามันไม่ต้อง merge นานขึ้น มันรับแสงได้มากขึ้น มันก็ไม่ต้อง slow speed shutter นานขึ้น แต่ว่าตัวก่อนเนี่ยก็อาจจะ slow speed shutter นานขึ้นกว่าวิหนึ่งเพราะว่าต้องเก็บแสงให้นานขึ้น อะไรประมาณนี้นะ จากที่ผมได้ลอง test มาจากประสบการณ์ที่ผมลอง test มา มันจะเป็นแบบนั้น แล้วก็แน่นอนครับ ยังเป็นพอร์ต Lightning เหมือนเดิม หลายๆ คนที่รอว่าโอ้ย Type C จะมาไหมไม่มาครับ ไม่มาแล้วก็ไม่รู้ว่ารุ่นหน้าที่เป็น iPhone สิบห้า สิบหก เนี่ยจะมาไหม เหมือนยังไงเขาก็ยังดื้อดึงหรือว่ายังที่จะต่อสู้กับพอร์ต Lightning ของเขา เออ ถ้าเขาพัฒนาพอร์ต Lightning ของเขาเปลี่ยน Lightning เขาจาก แปด pin เบิ้ลทองเหลืองมันให้เป็น สิบหก pin ไม่รู้แหละ คุณจะใช้นวัตกรรมอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันส่งข้อมูลได้เร็วขึ้นเหมือน Type C ทำให้มันชาร์จได้เร็วขึ้นเหมือน Type C ซึ่งพอร์ต Lightning อ่ะผมไม่รู้นะว่ามันอาจจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของสถาปัตยกรรมในการผลิตในการส่งสัญญาณหรือพลังงานต่างๆ แต่มันขนาดใกล้เคียงกับ Type C ถ้า Apple ยืนยันว่าจะใช้พอร์ตเนี้ยก็ควรที่จะพัฒนาให้มันมันดีกว่านี้ไง แต่ผมมองว่าเขาคงจะไม่พัฒนาไปมากกว่านี้นะ ผมคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าไม่งั้น iPad Pro ทำไมเปลี่ยนเป็นเป็น Type C ล่ะ แสดงว่าเขาก็ต้องมีแผนที่จะโละแต่ว่าเขาไม่โละง่ายๆหรอก เพราะว่าเขาได้รายได้ค่าสิทธิบัตรตรงส่วนอุปกรณ์ Lightning เยอะพอสมควร บริษัทต่างๆที่ผลิตอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi ไม่ว่าจะเป็น Third Party แบรนด์อื่นๆ ต่างๆนานาที่ผลิตสินค้า หัวชาร์จ สายชาร์จ หูฟัง อะไรก็แล้วแต่ที่จะมาใช้ร่วมอุปกรณ์พอร์ต Lightning เนี่ย Apple จะได้สิทธิบัตรตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งปีปีหนึ่งเนี่ยได้เป็นหลักหมื่นล้านนะ ไม่ได้น้อยเลย ประมาณนี้นะก็เอาจริงๆว้าวไหม ผมว้าวกับตัว Pro ตรงที่ว่าเออจอแม่งแม่งเป็นขีดแทนที่จะเป็นติ่ง แล้วมันก็มี notification ที่วูบวาบวูบวาบซึ่งหลายๆคนน่ะก็โอเคนะแล้วก็สีใหม่เอออย่าลืมสีใหม่ครับ สีม่วง สีของตัว Pro ที่เป็น ดำๆแล้วก็เหลือบไปทางม่วงผมว่ามันเท่นะมันมีความเป็นผู้ชายซึ่งมันเท่มันดูมีมิติมากครับแล้วผมก็ยอมรับเลยว่าผมสั่งตัว สิบสี่ Pro Max ไปแน่นอนครับผมบอกเลยเจอกันแน่ครับแล้วก็ใครอยากให้ผมทำรีวิวส่วนไหนอยากให้เน้นจุดไหนคอมเมนต์ขอไว้ใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมจะเอาทุกคำขอของคุณไปเป็นส่วนหนึ่งในคลิปไปเป็นคอนเทนต์ในคลิปของผมแน่นอนนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยแชร์ช่วยสนับสนุนช่องผมนะครับไม่ต้อง donate ไม่ต้องอะไรเลยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันกด Subscribe ช่วยกันพาคนมาดูช่องผมเยอะๆหน่อยละกันช่วงนี้ห้องช่องผมนี่ซบเซาซะเหลือเกินค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับถ้ามีอะไรที่ผมจะหามารีวิวให้เพื่อนๆให้ทุกท่านได้ดูได้ผมก็จะพยายามขอมาแล้วกันว่าอยากดูรีวิวอะไรอยากดูรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นไหนถ้ามันไม่เกิน budget ผมจริงๆผมจัดให้ได้แน่นอนโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบลาไปเท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิป Unbox iPhone ครับ สวัสดีครับ